สวัสดีครับกลับไปครั้งกับรายการ Soupper Sub ครับ ปีใหม่แล้วเหมือนที่บอกฮะสำคัญสุดเลยครับสำคัญสุดเลย นี่เลยลิงก์ข้างล่าง ต้องติดตามฮะ เดี๋ยวนี้นะ เรามี Open Chat ทั้งของในส่วนของการเบรก Open Chat ในส่วนของร้านค้าโดยเฉพาะแยกกันยังไง Open Chat เบรกก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับเบรกถูกไหมฮะ Open Chat ของส่วนของร้านค้าก็จะเป็นพวกโปรโมชั่นของร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงโซเชียลมีเดียอื่นๆอันเนี้ยซุปย้ำจริงๆสำคัญเพราะว่าปีนี้ 2025 เราจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เรามีของแจกต่างๆ มากมาย แล้วเรามีคือมันเยอะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญจริงคือทุกลิงก์ทุกโซเชียลมีเดียอยากจะให้ลองติดตามดูเพราะว่าหลายๆ อย่างมันฟรี เพียงแค่ติดตามไว้มันไม่เสียหาย รวมไปถึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับอันนั้นคือ 2 เรื่องที่อยากจะฝากไว้เหมือนที่บอกฮะสำคัญจริง ๆ ส่วนวันนี้ที่ทำอะไรใช่ไหม เปิดกล่องอีกแล้วครับ ช่วงนี้เหมือนที่บอกว่า Topps ออกมาเยอะจริงๆในส่วนของ fan set team set วันนี้ซุปจะมาเปิดหนึ่งแน่นอนครับเห็นรอยยิ้มก็รู้ LIVERPOOL Team Set ย้ำอันนี้คือ team set ไม่ใช่ fan set นะ team set จะแพงกว่า แต่ว่าเขาการันตีฮิตแต่คำว่าฮิตก็คืออาจจะเป็นผ้าอาจจะเป็นลายเซ็นหรือเป็นลายเซ็นผ้า อันนี้แล้วแต่แต่อย่างน้อยเขาการันตีว่าต้องมี1ฮิต1กล่องมี 6 ซอง ซองละ 5 ใบก็คือประมาณ 30 ใบ ควรจะมีการ์ด run 1การ์ดที่เป็นเหมือนฟอยล์แต่ว่าไม่ run 1แล้วก็1ฮิตเท่าที่เห็นมาความเซ็งเรียกว่าความเซ็งแล้วกันเท่าที่เห็นมานะครับ ก็คือว่าการ์ด run มักจะอยู่ในซองฮิตเพราะฉะนั้นถ้าไปตามซื้ออันนี้ที่เป็นซองระวังนิดนึงแล้วกันฮะของทางเราไม่มีขายเป็นซองอยู่แล้ว แต่ว่าฝากระวังนิดนึงว่าเพราะว่าการ์ดที่ส่วนใหญ่ run จะอยู่กับฮิตเลยเพราะฉะนั้นพอหายปุ๊บที่เหลือมันแทบจะไม่มีอะไรถ้าเกิดใครจะไปซื้อเป็นซองนะครับ แต่ว่าถ้าดูแล้วชอบอยากเปิดดูเหมือนที่บอกครับปีนี้ 95% ของกล่องที่ทางเราเปิดซุปเปิดมันจะมีขายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกโซเชียลมีเดียเรามีขายครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านมาเปิดหน้าร้านเรามี sleeve เรามี top load ให้ของดีเรามีแม่เหล็กให้รวมถึงปีนี้จะมีโปรโมชั่นต่างๆ 2 ถ้าไม่สะดวกสามารถสั่งได้ทุกโซเชียลมีเดียเลยฮะทุกโซเชียลมีเดียจริงทุกอันเรามีหมดเพราะฉะนั้นสามารถหาสั่งซื้อได้เป็นแฟน LIVERPOOL ความหวัง หนึ่งเลยขอมีลายเซ็นมาขอลายเซ็นมาก่อนนะสองเมื่อลายเซ็นมาแล้วขอตัวที่อยากได้แล้วกัน ขอ run ต่ำขออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบขออะไรสวยๆ อันนี้คือความหวัง เดี๋ยวลองดูว่าได้ไหม ไป ลุย มาของโหด LIVERPOOL ต้องมาครับ แฟน LIVERPOOL เปิด LIVERPOL เนี่ยฮะ LIVERPOOL Team Set เหมือนที่บอกนะ5ใบต่อซองแล้วก็6แพ็ค per box อย่างน้อยข้อดีคือเขาการันตีฮิตซองที่นูนไม่ได้แปลว่าของดีนะเพราะซองที่นูนก็อาจจะเป็น dummy ก็ได้ป่ะหรือถ้าซองที่นูนก็อาจจะเป็นผ้าเลยก็ได้ หรืออาจจะฟลุกเป็นผ้าลายเซ็นก็ได้ไหมผ้าลายเซ็นวันวันอย่างเงี้ย <sighs> สักทีเถอะนะ คนเรามันจะเกลือจะเค็มตลอดไปเลยเหรอ ต้องมีวันของเราบ้างทุกท่านเชื่อผมดูสิอันนี้แอบหนา เพราะฉะนั้นเราจะไว้ล่าง LIVERPOOL Team Set 2024 2025 ไม่มีอะไรเลย นี่คอนเนอร์แบรดลีย์ คือ อันนี้คืออันที่ไม่นานที่สุดบอกมันจะวิ่งวับเห็นไหมมันจะวิ่งวับ เฟเดริโกเคียซ่า บอนาฟิเดบอลเลอร์ส่วนนี้ one per box ป่ะ นี่เกรแฮมซูเดส Top Presents ดับเบิลซาโบสไล ไมเคิลโอเว่น เฟอร์นันโดทอเรสสวยจัง ซิมิการ์ดเธอซ้ำ หรืออันหนาเราจะได้ผ้าจริงๆหรือ ไม่เอาดี ดาวิน คอนเนอร์แบรดลีย์ โรเบิร์ตสัน เจอราร์ดโอ้เท่จัง ไปเท่ถ้ามันจะเป็นรูปแบบบรรยากาศ ตามแอนฟิลด์ตามสถานที่ต่างๆที่เขามาทำเป็นเหมือนแบบ art วัดกันที่ซองฮิตทุกคนเชื่อซุป โคริกักโปกราเวนเบช เฮ้ยเวอร์เจอร์วันนี้เท่ดีว่ะ วีดีวันนี้เท่เลยวันนี้สวย แฟนลิเวอร์พูลน่าจะชอบอาร์เนสล็อตก็มาโหมันไม่ได้สล็อตหลั่นวะ ฮาวิเอเลียตสองซองท้ายครับ ฮิตอยู่ซองท้ายครับ ซาโบ เดอะไค วัตรุเอนโด เฮ้ยครับโปเฮ้ยซาลาทำไมลูกนี้ดูหัวเถิดจังซาลา จอห์นบาร์นส์ ทุกคนจะแอบดูนะ ห้ามแอบดูนะฝั่งนู้นก็ห้ามแอบดูเดี๋ยวฝั่งนู้นก็เห็นหมดแล้วดิ ได้อะไร ผ้าแวนไดโหไม่ต้องกลับหน้าในฮิตอยู่ฝั่งนี้เซ็งว่ะ ผ้าแวนได โอ้โหแล้วก็ทับ250หาตั้งนานนึกว่ากลับด้านได้ผ้ามีคนนี้นึกเป็นด้านหลังของการ์ดนึกออกป่ะ ผ้าแวนได ไม่ลัน ทับ250เป็น โจโกเมสโอ้โหอะไรเนี่ย ผ้าแวนไดแต่ว่าเขียนว่า match worn นะ ผ้าแวนได นี่ ยอดกับตันแต่ผ้าสวยหมายว่าตัวการ์ดสวยนี่คือใบที่รันให้เอนโด ซาลา จอห์นบาร์นส์ อันนี้ได้ผ้าแวนได <sighs> not from any specific match game แต่ว่าเขียนว่า match worn you never walk alone นี่ แล้วก็ส่วน การรัน มีปริ้นลายด้วยอันนี้การไม่ดีเลย มีปริ้นลายตรงนี้เห็นป่ะฮะ error printing card มีลาย แล้วก็ 21/250 Base card หนึ่งปึก insert ประเภทนี้ นี่ แต่ว่าสวยเก็บไว้ครบเซตน่าจะสวยครับ อันนี้ซุปชอบรุ่นนี้ ซุปรุ่นนี้เจ๋งดี เดี๋ยวไปเก็บรุ่นนี้ครบดีกว่า มีลาย one per box ของซุปได้เป็นเซอร์เคนนี่ดักลิช บอลนาฟิเดบอลเลอร์เนี่ย one per box กล่องละใบได้อันนี้ที่ไม่ run ยังไม่ได้ sleeve ยังไม่ได้ top load นะที่ไม่ run แต่ว่าเป็น one per box ที่เป็น special ซุปได้เป็นเคียซ่าเห็นไหมมันจะวิ่งวับวิ่งวับตรงนี้ การ run 250 สูงสุดเลยแถมยังเป็นโจโกเมสอีกต่างหากนี่ แล้วก็ไม่ได้ลายเซ็นฮิตซุปเป็นผ้ายังดีเป็นแวนไดกับตันครับ ไม่ run ด้วยแล้วก็ได้ผ้าหมายถึงว่า match worn นะของแวนไดอันเนี้ย ได้ผ้าแวนได หนึ่งใบเพราะเหมือนเดิมฮะ0ถึง10 10พี่นี่คือกล่อง LIVERPOOL Team Set ที่ดีสุดที่ผมเคยดูมาต้องให้10เลยต้องให้ซุป10พี่ยังคงเกลือต่อเนื่องก็0แล้วแต่แล้วที่อื่นก็ระหว่างนั้น แต่อยากรู้คอมเมนต์กันมาเยอะด้วยแบบว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ว่าถึงแม้มันนั่นนะแต่ว่าถึงแม้มันนั่นถึงแม้มันแบบว่าไม่สวยแต่ว่าแวนไดก็เท่นะอะไรเงี้ยคอมเมนต์กันมาเยอะเลย รวมไปถึงว่าอยากจะให้เปิดกล่องอีกถึงแม้ช่วงนี้เราเปิดแหลกเลยเพราะของออกเยอะ ก็อยากให้คอมเมนต์กันมาข้างล่าง เช่นกันสำคัญสุดเลยพูดทุกคลิปเลยครับ คือว่าในส่วนของโซเชียลมีเดียเราฝากติดตามจริงว่าปีนี้เรามีกิจกรรม plan ไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Trade Day 2025 กิจกรรมที่ร้านเองที่จะมีทุกไตรมาสของแจกของโปรโมชั่น ราคาหมดทุกอย่างเพราะทุกโซเชียลมีเดียสำคัญจริงๆ ไม่อยากให้ใครพลาดหรือ miss out on ของพวกนี้รวมไปถึงกล่องเลยทั้งหมดเหมือนที่บอกฮะทุกกล่องที่เราเปิดเรามีขายทั้งในส่วนของออนไลน์ที่หน้าร้าน เพราะนั้นสามารถเข้ามาติดตามได้และสำคัญสุดเลยครับ ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามากันใหม่ครับ